เรามาต่อกันที่คุณสมบัติของอนุพันธ์เพิ่มเติม และเราจะเริ่มมาเรียนอะไรที่เข้ามาทางเศรษฐศาสตร์มากขึ้น เป็นการ optimization หนึ่งตัวแปร คำว่า optimization คือแปลตรงตัวก็คือ optimal แปลว่าเหมาะสม optimization แปลว่าการหาค่าที่เหมาะสมนะครับ ถ้าแปลทางเป็นภาษาไทย ใช้คำว่าการหาผลเลิศ ซึ่งผมรู้สึกว่ามันฟังดูแล้วไม่ค่อยคุ้นคุ้นหูยังไงก็ไม่รู้ ก็การหาค่าที่เหมาะสมหรือค่ามันจะมีแบ่งออกเป็นค่าสูงสุดนะครับ แล้วก็ค่าต่ำสุดนะ สูงสุดก็กรณีเช่นต้องการทำความพอใจสูงสุด ต้องการให้กำไรสูงสุด ต่ำสุดก็คือกรณีต้องการทำให้ต้นทุนต่ำสุดอะไรแบบนี้เป็นต้น และจะเป็นการพูดถึง one variable ก็คือจะเอาเฉพาะหนึ่งตัวแปรก่อน พอมากกว่าหนึ่งตัวแปรเนี่ยเดี๋ยวมันจะต้องมีเทคนิคมากขึ้น ซึ่งวิธีการแบบเป็นทางการจะไปได้เรียนตอนหลัง midterm นะครับ คราวนี้เราย้อนมาดูอนุพันธ์ของฟังก์ชัน exponential ก่อน ซึ่งเรารู้แล้วล่ะว่าฟังก์ชัน exponential เนี่ยมันคือฟังก์ชันที่ diff แล้วได้ตัวมันเองกลับมาตัวเดิมนะครับ The exponential function has this special property f prime of x equal to f of x. Alternative notation อันนี้ผมพูดไปแล้วนะครับว่า exp ของ x ก็คือ e ยกกำลัง x นั่นเองนะ แต่ผมไม่ค่อยชอบตัวนี้ แต่คือถ้าจะใช้ก็คือใช้ในตอนที่เขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ แต่เวลาเขียนปกติผมติดกับตัวนี้ ผมคุ้นเคยกับตัว e ยกกำลัง x มากกว่า ฟังก์ชันนี้เป็น continuous function ทำไมเป็น continuous function คือถ้าคุณเขียนกราฟ ถ้าคุณดูจากกราฟของมัน คุณก็จะเห็นว่าเออกราฟของมันสามารถเขียนได้โดยที่คุณ โดยที่เราไม่ต้องยกดินสอขึ้นนะ ใช่ไหมอันนี้คือกราฟของมันนะครับ เขียนแกนให้ก่อน อันนี้เป็นแกน x อันนี้เป็นแกน y มีอะไรมันดูไม่เรียบร้อยตรงนี้นะครับ กราฟของมันก็หน้าตาอย่างนี้ปึ๊บ แล้วตรงนี้ก็คือ อุ๊ย ใหญ่ไป จุดตรงนี้นี้เราจะต้องลดขนาดนิดนึง จุดตรงนี้ก็คือ หนึ่ง นั่นเอง เพราะ e โอ้โห เพราะ e ยกกำลังศูนย์จะได้ หนึ่ง นะครับ ฟังก์ชันนี้ก็คือฟังก์ชัน f of x equal to e to the power of x or exp of x นะครับ ก็จะเห็นว่าฟังก์ชันนี้คุณสามารถเขียนต่อได้เลย คุณไม่ต้องไปยกกระโดดอะไรตรงไหน แล้วคือมันเป็นฟังก์ชันต่อเนื่องนะครับ อันนี้เป็น continuous function continuous function นะครับ e to the power of x is a continuous function ดังนั้นถ้าฟังก์ชันมันต่อเนื่องนะครับ อันนี้มีทฤษฎีบทอันหนึ่งที่ผมไม่ได้พูดถึงแต่ว่าให้คุณจำไว้เลยแล้วกัน ถ้าเป็นฟังก์ชันต่อเนื่องเราสามารถยัดลิมิตเข้าไปได้ โดยที่เราไม่ต้อง โดยที่เราสามารถยัดลิมิตเข้าไปได้อะคือลิมิตจริงถ้าถ้าพูดอย่างนั้นผมต้องอธิบายจากอันนี้มาก่อนนะเนาะลิมิตของ exp ยกกำลังสมมติว่ามี ex สมมติว่ามี e ยกกำลัง fx นะครับ แล้วต้องการหาลิมิตตัวนี้ x เข้าใกล้ค่าอะไรก็ได้สักอย่างเช่น x เข้าใกล้ค่า a นะ สามารถยัดลิมิตเข้าไปได้เลย e ยกกำลังลิมิตของ x เข้าใกล้ค่า a ของ fx แบบนี้เป็นต้นนะครับ จริงๆก็อย่างที่บอกต้องพิสูจน์ แต่ผมไม่พิสูจน์ เพราะว่าวิชานี้ไม่ใช่วิชาสำหรับเพื่อการพิสูจน์นะครับ อันนี้เขียนไว้ด้วยว่า whenever limit of f of x exists ก็คือถ้าลิมิตของไอตัวตัว fx ตัวนี้หาค่าได้ ลิมิตของ e ยกกำลัง fx ก็หาค่าได้ แต่ถ้าเกิดไอตัวนี้หาค่าไม่ได้ ลิมิตของไอตัวนี้ก็หาค่าไม่ได้นะครับ จะเป็นแบบนี้ มาดูตัวอย่าง example of a strange function and a trick จะมีฟังก์ชันที่หน้าตาแปลกๆ ที่คุณไม่เคยเห็น ยกตัวอย่างเช่น ฟังก์ชัน f ซึ่งเป็น mapping จากช่วงก็คือจากจำนวนจริงบวกนะครับจำนวนจริงบวกก็คือไม่รวมศูนย์ด้วยนะครับจำนวนจริงบวกไปยัง จำนวนเต็ม โดยที่ให้ f(x) เท่ากับ x แล้วก็ยกกำลัง x ด้วยนะ อย่างเช่นถ้า x เท่ากับศูนย์ x เท่ากับศูนย์มันจะได้มีรูปให้ดูไหมเนี่ย ไม่เหมือนจะไม่มีรูปให้ดู x เท่ากับศูนย์ ศูนย์ยกกำลังศูนย์จริงๆ เป็นรูป indeterminate แต่ว่าแต่ว่าได้ หนึ่ง ก่อนละกัน ถ้า x เท่ากับ หนึ่ง มันก็จะเป็น หนึ่ง ยกกำลัง หนึ่ง ก็เป็น หนึ่ง ถ้า x เท่ากับ สอง ก็เป็น สองกำลังสองกับ สี่ x เท่ากับ สาม ก็เป็น สามกำลังสามเท่ากับ เก้า แต่ถ้าเกิดมันอยู่อยู่ระหว่าง ศูนย์ ถึง หนึ่ง ก็จะเป็นหนึ่งส่วนสอง แล้วก็จะเป็นอย่างถ้าเกิด x เท่ากับหนึ่งส่วนสองก็จะเป็นรากที่ สอง ของหนึ่งส่วนสองอะไรอย่างนี้ รากที่ สอง ของหนึ่งส่วนสองเป็นอะไรอะรากที่ สอง ของหนึ่งส่วนสองก็คือหนึ่งส่วน root สองใช่ไหมหนึ่งส่วน root สอง หนึ่งส่วน root สองมันคือถ้าเอา root สองคูณทั้งหมด มันก็คือ root สอง root สองส่วนสองก็จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์เจ็ด อะไรแบบนี้อ่ะเราจะสามารถหาค่าต่ำสุดของเราอ้าวก่อนอื่นเลย Can we know how the graph of this strange function looks like and how? ก่อนอื่นเลยเราใช้คุณสมบัติของ exponential function นะครับ โดยที่ฟังก์ชัน exponential กับฟังก์ชัน ln มันเป็น inverse เป็นฟังก์ชันผกผันซึ่งกันและกัน นั่นก็คือ e ยกกำลัง ln x เท่ากับ x ดังนั้นเราให้ f(x) x ยกกำลัง x ก็เลยเท่ากับ e ยกกำลัง ln ของ x ยกกำลัง x อย่างนี้อีกทีหนึ่ง แต่เนื่องจาก e ของ ln ของ x ยกกำลัง x อันนี้มันเท่ากับ x ยกกำลัง x อยู่แล้ว เราใช้คุณสมบัติของ ln ออกมาได้เป็น e ยกกำลัง x ln x แบบนี้นะครับ อย่างไรก็ตาม ตอนนี้เราได้แล้วว่า x ยกกำลัง x f(x) เท่ากับ เท่ากับ e ยกกำลัง x ln x เราตรงเนี้ยยังเป็นตัวปัญหานะครับ เรายังต้องต้องการความเข้าใจว่าแล้ว x ln x หน้าตามันจะออกมาเป็นยังไง This is still a hard problem, a hard problem. โอเค ก็ x ln x คือสำหรับค่า x เข้าใกล้สำหรับค่า x ทุกๆ ค่า x มากกว่า ศูนย์ นี่โดเมนเป็นตัวนี้นะครับ Can we apply L'Hopital rule to find the limit of function x ln x as x converging to zero? นะครับ ลองดูซิว่าเราสามารถหาค่าลิมิตของมันได้ไหม ดูซิว่าอ๋อทำไมเราจะใช้ L'Hopital rule ก่อนอื่นเลยเรามาดูก่อนนะครับสมมติว่าลิมิตของอยากหาค่าเมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์ทางบวกนะครับ ไม่มี x เข้าใกล้ศูนย์ทางลบ เพราะโดเมนของมันถูกกำหนดให้อยู่ต้องเป็นจำนวนจริงบวก ดังนั้นจะเข้าใกล้แค่ศูนย์ทางบวกได้เท่านั้นนะครับ ดังนั้นเราอยากรู้ตัวนี้ เราอยากรู้ไอ้นี่ ลิมิต ของ x เข้าใกล้ศูนย์ทางบวก มันจะหนาไปไหมเนี่ย ของเอ่อของอะไรวะ ของ x ln x นะครับ คืออยากแปลงให้มันเป็น L'Hopital rule คือตอนเนี้ยมันมีลักษณะเป็นยังไงเอ่ย คือถ้าใช้กฎผลคูณเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ย มันจะออกมาได้เท่ากับลิมิตของ x เข้าใกล้ศูนย์ทางบวกของ x คูณกับลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์ทางบวกของ ln x มันจะเท่ากับ ศูนย์ คูณด้วยลบ infinity ทำไม x เข้าใกล้ศูนย์ทางบวก แล้วมันถึงเข้าใกล้ลบ infinity คุณก็ไปดูรูปกราฟ ln เองแล้วกันว่าหน้าตามเป็นอย่างนี้ แล้วทำไมเมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์ทางบวกมันถึงเข้าใกล้ลบ infinity นะครับ ซึ่งอันนี้มันก็จริงๆก็จัดถือว่าจัดอยู่ในรูป indeterminate form รูปรูปที่ยังระบุค่าไม่ได้นะครับ แต่ว่ามันยังไม่อยู่ในรูปที่จะสามารถใช้กฎของ L'Hopital ได้ ดังนั้นเราลองมาจัดรูปสักหน่อยสิ ลิมิตของ x ln x เท่ากับลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์ทางบวกของอะไรดี ถ้า ln x เข้าใกล้ศูนย์ทางบวกเข้าอ่าเป็นอย่างนี้ได้ไหม ln ของ x หารด้วยหนึ่งส่วน x นะครับ ก็จะเท่ากับลิมิตของ x เข้าใกล้ศูนย์ทางบวกของ ln ของ x หารด้วยลิมิตของ x เข้าใกล้ศูนย์ทางบวกของ หนึ่ง ส่วน x ตรงนี้ใครไม่เข้าใจว่า x ln x เท่ากับ ln x หารด้วย หนึ่ง ส่วน x แบบนี้ คือต้องบอกตรงๆว่าเลขของคุณแย่กว่าเด็กป .สี่ นะครับ อันนี้มันคือการสลับตัวตัวเศษส่วนขึ้นมาข้างบนแค่นั้นเองนะเราถ้าเกิดรู้ตัวว่าแย่ขนาดนั้นก็ควรที่จะ ต้องขยันมากกว่าเพื่อน อย่าให้เป็นตัวถ่วงในกลุ่ม แล้วก็ให้เพื่อนช่วยติว ก็คือพอได้อย่างนี้แล้วปุ๊บ แล้วยังไงต่อ จะเท่ากับ x เข้าใกล้ศูนย์ทางบวกของไอ้นี่เป็นไร เราจะได้ลบ infinity หารด้วยอะไร หารด้วย x เข้าใกล้ศูนย์ทางบวกของ หนึ่ง ส่วน x จะได้ infinity เท่ากับดึงเครื่องหมายลบออกมาข้างหน้าได้ ลบ ลบ infinity ส่วน infinity ไอ้ตัวนี้แหละที่เป็น indeterminate form ที่สามารถจะเอา L'Hopital rule มาประยุกต์ใช้ได้นะครับ เมื่อ x ลู่เข้าสู่ศูนย์นะครับ อันนี้ก็จะเขียนไว้สักหน่อย โอเค ถ้าไปเจอแบบนี้ปุ๊บ ก็เขียนว่า uh, we can apply L'Hopital rule เพราะว่าเราจัดรูปให้มันสามารถใช้ได้ละนะครับ ก็มาตรงนี้นะครับก็จะเป็นคล้ายๆกับที่ผมอธิบายไปตะกี้นะครับ คือ fx เท่ากับ e ยกกำลัง x ln x แต่ e ยกกำลัง x ln x นะครับ มาเป็นอย่างนี้ได้ยังไง e ยกกำลัง x ln x นะครับ เท่ากับ e ของอลบด้วย ln x แล้วก็หารด้วย x ยกกำลังลบหนึ่งแล้วก็มีลบข้างในอีกตัวหนึ่งนั้นเนี่ย มีใช้สีนี้มีลบตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ เท่ากับ e ยกกำลังของลบ ln x หารด้วย ผมเอาตัวเครื่องหมายลบออกไปไกลๆหน่อย เครื่องหมายลบ ln อย่างนี้นะครับ แล้วก็ลบ ln x หารด้วย x ยกกำลังลบหนึ่งก็คือ หนึ่ง ส่วน x ก็ตามที่ผมพูดตะกี้ ถ้าคุณ take limit เข้าไปทั้งสองข้าง ลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์ทั้งบวก ก็เท่ากับลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์ทั้งบวกของตัวนี้เท่ากับดันลิมิตเข้าไปได้ เพราะ exponential function เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องก็จะได้แบบนี้ แล้วก็ใช้ L'Hopital rule ได้เพราะว่าไอ้นี่มันเป็น infinite ส่วน infinite โอเค เดี๋ยวมาคุยกันในคลิปถัดไปครับ